สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 นะครับ เมื่อวานนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ได้เปิดเผยข้อมูลหนี้ครัวเรือน ของประเทศไทยนะครับสิ้นเดือนกันยายน 2566 ครับ ก็อยู่ที่ 14.88 ล้านล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 10.9% จากสิ้นปี 2565 นะครับโดยหนี้ครัวเรือน ต่อ GDP อยู่ที่ 90.2 นะครับ ก็ เอามาดูกันว่านโยบายหนี้ แก้หนี้ครัวเรือนนะครับจากเงินดิจิตอล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะเข้าไปช่วยอย่างไรได้บ้างนะครับนี่คือ ความรู้เกี่ยวกับหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยนะครับ ซึ่งบ้านไหนไม่เป็นหนี้ยกมือขึ้นยกมือขึ้นสินะครับหนี้ครัวเรือนประเทศหนี้ครัวเรือนไทยวิกฤตแค่ไหนทำไมไม่ควรมองข้าม เรามาดูกันนะครับเลื่อนดูนะครับหนี้ครัวเรือนนี่นะครับ เป็นปัญหาคู่สังคมไทยที่หลายคนคงคุ้นหูกันอยู่แล้ว หนี้ครัวเรือน กับหนี้สาธารณะหนี้สาธารณะก็11ล้านล้านนะครับ หนี้ประเทศ หนี้ครัวเรือนหนี้ชาวบ้านเนี่ยอีก 50-60 ล้านคนเนี่ย ก็14ล้านล้าน14ล้านล้านนะครับ 14.8 ล้านล้านนะครับ แต่ถามว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนเราน่ากังวลหรือไม่คงต้องมาดู2เรื่อง 1. คนไทยมีหนี้เยอะแค่ไหนและ 2 สถานการณ์หนี้คนไทยรุนแรงแค่ไหนครับ เราก็จะได้ยินนะหนี้ที่เยอะหนี้ครูหนี้ตำรวจเนี่ยนะครับ ก็ได้ยินเป็นอมตะนิรันดร์กาลเลย หนี้ชาวบ้านก็เยอะนะครับหนี้เกษตรกร ถึงจะต้องหยุดพักชำระหนี้กันเลยเรามาดูกันนะครับ1คนไทยมีหนี้เยอะแค่ไหน ผมก็มีหนี้เหมือนกันนะครับหนี้ส่วนบุคคลนี่ก็น่าจะใกล้หมดแล้วล่ะเหลือแต่หนี้คอนโด หนี้มอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะครับอ่ะเขาบอกว่า คุณคิดว่าทุกวันนี้คนไทยมีหนี้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้มีคำตอบนะครับจำนวนหนี้ 37% 25% 16 ล้านคน จำนวนคนมีหนี้ คนไทยมีหนี้นะครับ1ใน3ของคนไทยมีหนี้ จากข้อมูลสินเชื่อในเครดิตบูโร ปีมีนาคม 2565 คนไทยมีหนี้สูงถึง 37% หรือ1ใน3ของประชากร ก็มีหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับแน่นอนครับชีวิตคนเนาะ อายุเยอะขึ้นมันก็มีหนี้ขึ้นเรื่อยๆนะหนี้ครัวเรือน มาจากไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เขาบอกว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยอันนี้บอกว่า คนไทยมีหนี้จำนวนมากจากปี 60 ถึง 65 คนไทยมีหนี้เพิ่มขึ้น 30% 30% เป็น 37% ของประชากรไทยนะครับ คนไทยมีหนี้ในปริมาณที่สูง 57 ของคนไทยมีหนี้เกิน 100,000 บาทนะครับ กลุ่มที่มีหนี้เกิน 1 ล้านมี 14% โดยมูลค่าหนี้เฉลี่ยต่อคน อยู่ที่ 520,000 บาท และในภาพรวมมูลค่าหนี้ของคนไทยเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาครับ สัดส่วนของคนมีหนี้1 ล้าน 14% นะ คนที่มีหนี้แสนถึง1 ล้าน 43% คนที่มีหนี้ 10,000 ถึงแสน 33% แล้วก็คนที่มีหนี้ไม่เกิน 10,000 บาทมี 10% ครับ คนไทยมีหนี้หลายบัญชี 32% ของคนไทยมีหนี้ 4 บัญชีขึ้นไป คนไทยจำนวนมากมีหนี้1 ใน 3 ของคนไทยมีหนี้นะครับ คนไทยมีหนี้ในปริมาณที่สูง 57% ของคนไทยมีหนี้เกิน 100,000 บาท คนไทยมีหนี้หลายบัญชีนะครับ 32% ของคนไทยมีหนี้ 4 บัญชีขึ้นไป นี่ก็สัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP นะครับ ประเทศไทยก็สูงขึ้นเนาะ ก็ สินค้าแพงนะ แล้วก็มีรัฐบาลที่บริหารไม่เก่ง ไม่ดูแลประชาชนมาตลอด 9 ปีนะครับนะแฟนรายการ จากข้อมูล มีข้อสังเกต 3 ประการที่น่าสนใจนะครับ ในขณะที่สัดส่วน GDP ของไทยสูงๆพอๆกับประเทศที่พัฒนาแล้ว สวิตเซอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกาที่สำคัญสัดส่วน หนี้ต่อ GDP ของไทยยังขยายตัวอย่างรวดเร็ว สถานการณ์หนี้ของคนไทยรุนแรงแค่ไหนฮะแฟนรายการ คลำกระเป๋าดูเอง หนี้ส่วนใหญ่ของคนไทยอยู่ในสินเชื่อประเภทไหนครับไม่ก่อให้เกิดรายได้หนี้ที่สร้างรายได้ หนี้รถยนต์หนี้ธุรกิจส่งลูกหลานเรียน นี่ใช่หมดครับ หนี้อยู่กับใครและจ่ายคืนได้ไหม เป็นหนี้เสียเครดิตบูโรนะ สัดส่วนเดบ ต่อรายได้นะครับเกษตรกรและกลุ่มผู้มีรายได้น้อย เป็น2กลุ่มที่มีสถานการณ์หนี้น่าเป็นห่วงนี่ครับนี่ไง รัฐบาล พรรคเพื่อไทยเขาถึงจะเข้าไปแก้นี่ไง การระบาดโควิด -19 ซ้ำเติมเข้าไปอีกนะครับหนี้ครัวเรือนให้สูงขึ้น และมีมาตรการเศรษฐกิจอะไรเข้ามาช่วยไหม เราจะอยู่กับหนี้อย่างไรไม่ให้เดือดร้อนอันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาทำนะ เขาก็เอามา <laughs> ให้ดูนี้ก็เหมือนกับซ้ำเติมนะไม่ได้บอกวิธีแก้ยังไงนะเป็นรายการดูดีๆนะครับ อยู่ยังไงไม่ให้เดือดร้อนนะขาดวินัยขาดรายได้ขาดความรู้ขาดภูมิคุ้มกัน ก็บางทีมันก็ไม่มีจริงๆนะมันก็เศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะนะครับ เตรียมพร้อมก่อนเป็นหนี้นะเมื่อเป็นหนี้แล้วสร้างวินัย คือมันต้องมีรายได้เยอะพอนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ถ้ามีรายได้ที่มากพอเนี่ย มันก็จะแก้ไขปัญหาได้เกือบทุกอย่าง ทางออกอ่ะมาดูทางออกดิ ทบทวนสัญญาจ่ายไหวไหมศึกษาสินเชื่อแต่ละประเภทเตรียมแผนนะ ใช้เงินตามวัตถุประสงค์ไม่จ่ายจ่ายขั้นต่ำ จ่ายหนี้เวลาพยายามจ่ายหนี้เพิ่มเงินก้อนเอ้าก็ ถูกเลิกจ้างบ้างไม่มีงานทำบ้างขายของไม่ได้บ้าง นะครับสภาพเศรษฐกิจโดยรวมไม่ดีแล้วจะยังไงอ่ะ นี่ครับก็ไม่ได้บอกอะไรนะ <laughs> อันนี้รู้กันอยู่แล้ว อันนี้รู้กันอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็จ่ายกันมานานนะ เรียงลำดับหนี้ทบทวนการเงินติดต่อเจ้าหนี้ มันต้องแบบพรรคเพื่อไทยนะอัดฉีดเข้าไปเลย ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกเลยที่จะช่วยยังไงอันนี้ไม่ถือว่าช่วยนะ อันนี้มาไล่ให้ฟังเล่าให้ฟังพยายามจ่ายหนี้เพิ่มเมื่อ มีก็เงินก้อน ถ้าเราดูดีๆนะครับแฟนรายการ กันครับอย่างที่ผมเรียนถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยเราจะรู้ว่าหน่วยงานราชการเนี่ย จะไม่ค่อยมีแนะนำนะหรือว่าจะมีนโยบายที่จะช่วยเหลือประชาชนนะ ส่วนใหญ่ก็มาบอกแค่ตัวเลขครับนะบอกตัวเลขอะอย่างเงี้ยภาคธุรกิจหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะเนี่ย 90.6% อะไรเงี้ย ก็คือบอกแค่นี้แหละครับ ถามว่าจะมีนโยบายจะมากระตุ้นเศรษฐกิจจะมาแจกเงิน จะมาช่วยเหลือลดค่าครองชีพลดน้ำลดไฟลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ไหมไม่มี ไม่มี มีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกอย่าง นี่ครับก็ผมก็ศึกษาตัวเลขนะ หาก GDP ประเทศไทย ผมให้ ChatGPT วิเคราะห์นะ GDP ไทยอยู่ที่18ล้านล้านนะครับ วิเคราะห์กับหนี้ครัวเรือน 90.6 ก็เรียกว่ามีหนี้ สรุปว่ายังไงครับเขาบอกว่า คือรัฐบาลเนี่ย ตอนนี้ประเทศก็มีความเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับเพราะว่ามีหนี้สูงมาก จะต้องช่วยหาความมั่นคงทางการเงินให้แก่ครัวเรือนนะครับ ลดสัดส่วนหนี้ ทางธนาคารประเทศไทยเหลือ 80% ของ GDP ไหม แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะทำยังไงนะก็จะมีอะไรนะ ผมก็ฟังดูแล้วนะครับก็ ฟังดูแล้วก็เฉยๆอ่ะคือฟังดูแล้วก็ต้องจ่ายหนี้ตามระบบนะ อะไรนะต้องบอก ให้เขาบอกอะไรนะธนาคารเนี่ยว่า ธนาคารพาณิชย์ต้องคัดเลือกกับหนี้ดีๆสินเชื่อดีๆนะมันไม่ได้ช่วยครับพวกนั้นน่ะ มาดูหนี้ครัวเรือนนะครับมีหลายสาเหตุแฟนรายการมาดูเกิดจากอะไรบ้าง อันนี้ผมให้ระบบ AI คำนวณให้นะครับก็อยากจะรู้หนึ่งก็มี ค่าใช้จ่ายทางการศึกษาเนาะ หลายครัวเรือนต้องกู้เงินสนับสนุน การศึกษาของบุตรหลานไม่ว่าจะเป็นการศึกษา ในประเทศหรือต่างประเทศครับแค่จ่ายรายวันค่ารถ ค่ากินเนี่ยแต่ละวันเนี่ยวันละ100 150ค่าเดินทางไปอีกนะ เท่าไหร่ล่ะ2ราคาสินทรัพย์นะที่ดิน ดอกเบี้ยที่มันเพิ่มขึ้นอีก ธนาคารพาณิชย์นี่รวยกันหมดนะ อัตราผลกำไรนี่เพิ่มขึ้นหมดทุกแบงค์นะครับไม่มีขาดทุนนะ3การบริโภคแบบไลฟ์สไตล์อันนี้ก็เป็นบางคนนะครับที่เป็นพวกหนุ่มๆวัยรุ่นนะ แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะต้องเขาก็จะรู้อยู่ว่าเขาต้องควรใช้ยังไงนะครับ การบริหารการเงินที่ไม่ดีนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยที่กู้ยากจะชำระอย่างสมัยก่อนผม จ่ายหนี้บ้านเนาะ 12,000 ดอกเบี้ยไป 9,000 ครับ เงินต้น 3,000 อะไรอย่างเงี้ย เศรษฐกิจและการจ้างงานไม่แน่นอนเนี่ยนะครับเห็นไหม ถูกเลิกออฟบ้าง นะครับไม่มีงานทำมั่งอายุเยอะไม่มีใครจ้างมั่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถามว่าอ่ะแล้วหนี้ครัวเรือนเนี่ยทางเศรษฐศาสตร์ เขาจะมีมาตรการอะไรบ้างนะครับ 1ทฤษฎีการสร้างรายได้ Income Generation Theory นี่ตรงกับพรรคเพื่อไทยเลยนะ สร้างรายได้ขยายโอกาส ลดค่าใช้จ่ายสร้างรายได้ขยายโอกาสนี่ Soft Power เนี่ยครับ ทฤษฎีฟื้นฟูสินเชื่อปรับโครงสร้างหนี้อันนี้ไง พักหนี้เกษตรกรนะครับ ทฤษฎีการเตรียมความพร้อมทางการเงินส่งเสริมการประหยัดควบคุมค่าใช้จ่าย ระบบสินเชื่อ ผมถามไปอีกนะครับ ผมถามไปอีกว่า หนี้ครัวเรือนกับหนี้สาธารณะของประเทศเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับถาม AI ถาม ChatGPT เข้าไปนะครับ เขาบอกว่า 1 ความสัมพันธ์เกี่ยวกับเศรษฐกิจหนี้ครัวเรือนสูง บ่งบอกถึงความไม่มั่นคงทางการเงินระดับบุคคลส่งผลให้เกิด กระทบต่อการบริโภคและการลงทุนของประชากรหนี้สาธารณะนี่เกิดจากรัฐบาล ยืมเงินเพื่อจัดสรรโครงการต่างๆ11ล้านล้านครับส่วนใหญ่มา เป็นเงินเดือนข้าราชการนะเป็นรายการเท่าที่ดูนะครับ เลี้ยงข้าราชการบำนาญก็เยอะ <coughs> นะ 2ผลกระทบต่อนโยบายการเงินหากหนี้ครัวเรือนสูงรัฐบาลอาจจะต้องปรับนโยบาย การเงินและการธนาคารเพื่อช่วยส่งเสริมความมั่นคงในระบบการเงินในทางกลับกัน หนี้สาธารณะที่สูง อาจจำกัดความสามารถในการลงทุน หรือจัดสรรงบประมาณสำหรับโครงการ เกี่ยวข้องกับประชากร 3 ผลกระทบต่อดอกเบี้ยนี่ครับ ทางครัวหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะสูงส่งผลกระทบต่อ ดอกเบี้ย ที่ระดับประเทศส่งผลต่อการลงทุนนี่นะครับที่หนี้สาธารณะเยอะเนี่ย ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเขานะ11ล้านล้านเนี่ย 4 ผลกระทบต่อการประเมินความเสี่ยงของประเทศหนี้ครัวเรือนและหนี้สาธารณะที่สูง เป็นปัจจัยในการประเมินความเสี่ยงของประเทศซึ่งส่งผลต่อการลงทุน ต้องขึ้นอยู่กับกรณีและสภาพเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อประเมินความสัมพันธ์ และผลกระทบระหว่างหนี้ครัวเรือนและหนี้สาธารณะในทางปฏิบัติครับ ครับก็อันนี้ก็จะเห็นว่านโยบายเงินดิจิตอลของพรรคเพื่อไทยก็จะมาช่วยเรื่อง หนี้ครัวเรือนให้ผ่อนปลน เบาลงมาแล้วก็เป็นการกระตุ้นมาตรการทางเศรษฐกิจ อยากให้แฟนรายการลองคิดดูนะครับว่า หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์นะสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ กระทรวงการคลังหรือ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย มีนโยบายอะไรที่มาช่วยเหลือประชาชนบ้าง ที่มันจะโดนใจ ที่มันจะผ่อนหนักเป็นเบา ให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าไม่มีพรรคการเมืองไม่มีนักการเมืองเข้ามาช่วยนะครับ ข้าราชการก็ไปวันๆครับแฟนรายการ มันก็เหมือนเลี้ยงไข้อ่ะ มันไม่สามารถจะเข้ามาช่วยอะไรได้เพราะเขาได้เงินเดือนอยู่แล้ว หายใจ เนี่ย สมมุติ อย่างผมไปสอนหนังสือเนาะสมัยก่อนนะ ชั่วโมงละ 1,200 ไม่ทำอะไรอ่ะเดินไม่รู้จะสอนอะไรเดินออกมาหายใจเนี่ย นาทีละ20 บาทครับนาทีละ20 บาท และแฟนรายการลองคิดดูว่าเงินเดือนข้าราชการที่เขากู้มาในภาคราชการเนี่ย แล้วไม่ได้ส่งมาที่พี่น้องประชาชนเนี่ย มันเยอะขนาดไหน นโยบายพรรคเพื่อไทยที่ออกมาตอนเนี้ย ก็ช่วยจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้เต็มที่นะครับ ก็ผมทำคลิปนี้ก็เพื่ออยากให้เห็นว่า นโยบายดีๆ ที่จะเข้ามาช่วยพี่น้องประชาชน ที่มีหนี้อยู่เต็มเรามีหนี้อยู่เต็มประเทศเนี่ย ถ้าไม่มีนโยบายอย่างเนี้ยใครจะออกมาพูดใครจะออกมาช่วย ใครจะออกมาช่วย มีใครออกมาบอกไหม มีกระบวนการยังไงไหม ที่ คุณแก้ปัญหาตรงนี้4 1 2 3 4ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ มีที่อื่นก็บอกจะทำอย่างโน้นจะทำอย่างนี้ แล้วถามว่าคุณจะหาเงินจากไหนอะ ทุกอย่างมันเป็นเงินหมดอะ ทุกอย่างมันต้องหาเงินเข้ามามันต้องมีคนหาเงินเข้ามาในประเทศครับ ถ้าคนหาเงินไม่เป็นก็เห็นอยู่แล้วเนี่ย9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหาเงินเข้ามาในประเทศไหม ก็มีแต่กินในนี้ไปอ่ะกินเขาเรียกอะไรอ่ะ กินภาษีมูลค่าเพิ่มไปน่ะแค่นั้นนะ มีไหมไปเจรจาชวนเชิญชวนลงทุนมาแบบเศรษฐา ทวีสินเนี่ย เปรียบเทียบดู คิดเอาเองครับ เพราะนั้น เราทุกคน เราอยู่ในครอบครัวใหญ่ของประเทศไทยเนี่ย เราก็มาช่วยกันสางหนี้ประเทศเนาะ ใครที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่เป็นไร รอรับนโยบายดีๆเนาะ ใครที่เห็นด้วยกับรัฐบาลก็ส่งใจเชียร์ครับ ส่งใจเชียร์ ให้นโยบาย ที่รัฐบาลเศรษฐา ทวีสินแถลงต่อรัฐสภาไว้ ให้เป็นจริงทุกประการครับ เพราะนี่คือสิ่งที่จะทำให้ประเทศหลุดพ้น จากการเป็นหนี้และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้หนี้ครัวเรือนบรรเทาเบาบางลง เพื่อลดความทุกข์ยาก ทางกายทางใจจะได้มีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้นครับ บันทึกไว้ครับวันจันทร์ที่30ตุลาคม2566 20:28 น.ตามเวลาประเทศไทยผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ